ช่องสามไม่อยู่เฉย ผุดละครสั้นตึกเตย เสิร์ฟพระนางคู่จิ้นเอาใจ เอฟ ซี ค่ะ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้ไม่กี่ปีที่ผ่านมาสื่อยักษ์ใหญ่อย่างวงการโทรทัศน์กำลังต้องคิดหนัก เมื่อการหาเส้นทางใหม่ๆปรับแผนปรับผังกัน จ้าละวันปังบ้าง แปลกบ้างสลับกันไปค่ะ ส่วนในละครไทยที่ถือเป็นคอนเทนต์หลักกระชากเรตติ้งของแต่ละช่อง ก็เรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องเซอร์ไพรส์และน่าผิดหวัง อย่างในปีนี้เราก็ได้เห็นบางทีวีช่องกลับมา top form ส่วนบางช่องก็อาจต้องทบทวนว่าเส้นทางที่เคยเดินใกล้ถึงทางตันแล้วหรือยัง เรียกได้ว่าหากไม่ปรับก็รอวันตาย ทางช่องสามเองก็ดูเหมือนว่าเริ่มมีการปรับตัวเองมากขึ้นค่ะ จากกระแสข่าวติดเบรกการอนุมัติละครใหม่ โดยต้องพิจารณากันอย่างถ้วนถี่มากขึ้นกว่าจะอนุมัติสักเรื่อง การกระโดดลงมาในตลาดซีรีส์วายปลุกปั้นใจซ่อนรัก The Secret of Us ซีรีส์เกลอเลิฟเรื่องแรกของช่องจนประสบความสำเร็จ ล่าสุดก็ไม่หยุดพัฒนากับโปรเจกต์ใหม่ละครสั้นความยาวไม่กี่นาที ซึ่งเรียกได้ว่า แฮชแท็กละครสั้นตึกเตย หยิบพระนางคู่จิ้นมาเล่นละครสั้นๆเอาใจแฟนๆแต่ละด้อมประเดิมไปแล้วกับเก้านพเก้าและพีพีปุณปรีดี หรือคุณสรุตและพรชีวันจากละครพรชีวัน ที่มาสานต่อเรื่องราวชีวิตคู่ของทั้งสอง หลังละครจบลงแล้วพร้อมคำโปรยว่า ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายกว่าจะได้รักกัน แต่นั่นแค่จุดเริ่มต้นของความบันเทิง มาดูกันว่าชีวิตหลังแต่งงานของพี่สรุตกับชีวันจะแฮปปี้แค่ไหน คำเตือนอย่าพลาดคำคมท้ายคลิป ซึ่งงานนี้เองค่ะมีทั้งหวานทั้งฟินจนติดแฮชแท็กละครสั้นตึกเตย เก้าพีพี ติดเทรนด์ทันทีค่ะ